นับว่าเป็นอีกหนึ่งบุคลากรของวงการบันเทิงไทยที่ครบเครื่องเรื่องความสามารถจริงๆสำหรับโอบโอบนิธิวิวัฒนวรางที่สร้างสรรค์ผลงานในบทบาทนักแสดงมาอย่างต่อเนื่องและล่าสุดนี้เขาขอสานฝันให้กับตัวเองในด้านการร้องเพลงโดยส่งผลงานเพลงที่มีชื่อว่าอย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใครออกมาให้แฟนๆได้มีความสุขไปกับบทเพลงและน้ำเสียงสุดละมุนจากเขาโอบมีชื่อว่าโอบนิธิเกิดเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยโอบก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกในบทบาทนักแสดง และมีผลงานแรกเป็นการแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลง สุดท้ายก็ต้องยอม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และผลงานเรื่องแรกของเขาคือซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยวาวุ่นซีซั่นหนึ่งและสอง นอกจากนี้ยังมีเรื่องนางร้ายที่รักและอยู่ที่เราก่อนจะเผยให้เห็นถึงฝีมือที่เฉียบคมยิ่งขึ้นในภาพยนตร์อนธการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ส่งให้ชื่อของโอบโอบนิธิเข้าชิงรางวัลในเวทีประกาศรางวัลต่างๆและในปีเดียวกันแฟนๆก็ได้รับชมการแสดงของโอบอีกครั้งในซีรีส์ Hate You Love You ที่เป็นกระแสสุดฮือฮาในหมู่แฟนซีรีส์ซึ่งมีการตั้งกระทู้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างมากมายในเว็บบอร์ดชื่อดังในยุคนั้นอีกด้วยครับ หลังจากนั้นโอบก็ส่งผลงานเรื่องอื่นๆในหลากหลายบทบาทออกมาทางช่องแพลตฟอร์มต่างๆอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็น Project H The Series เธอคนเหงากับเขาทั้งเจ็ด Love Song Love Series ตอนเรื่องที่ขอโลกโซเชียลรักไม่ลืมมหัศจรรย์รักข้ามกระดาษเคว้งกักตัวสตอรี่จิตสังหาร Blackout บาร์ลับไม่มีในโลกและเรื่องคลับสะพานไฟตอนคู่เวรคู่กรรมในบทบาทอังที่โอบถ่ายทอดตัวละครนี้ออกมาได้อย่างถึงอกถึงใจจนกลายเป็นที่รักของผู้ชมเป็นอย่างมากทั้งนี้ยังมีอีกหนึ่งผลงานที่ได้รับ feedback สุดร้อนแรงนั่นก็คือซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอภาคสองที่โอบรับบทใจที่เข้ามาเป็นตัวแปรในความสัมพันธ์ของเต๋และโอเอ๋วซึ่งรับบทโดยบิวกิ้นพุทธิพงษ์และพีพีกิจงานนี้บอกเลยว่าทำเอาโซเชียลลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวครับหลังจากนั้นก็มีผลงานทั้งภาพยนตร์อาทิแสงกระสือและซีรีส์ละครต่างๆที่เผยให้เห็นถึงศักยภาพทางการแสดงของโอบให้ประจักษ์ชัดว่าเขาคือนักแสดงที่สามารถแสดงได้ทุกบทบาทจริงๆและทุกผลงานผ่านการทุ่มเทอย่างเต็มที่ทำให้โอบขึ้นชื่อได้ว่าเป็นนักแสดงสายฝีมือที่แฟนๆไว้วางใจได้เลยว่าการแสดงของเขาสร้างความประทับใจอย่างแน่นอนครับและในปีนี้โอบขอทำตามหัวใจและสานฝันให้ตัวเองด้วยการเดบิวต์ในฐานะศิลปินเต็มตัวประเดิมด้วยซิงเกิลแรกกับเพลงความหมายที่ดีที่มีชื่อว่าต่อให้เธออยู่ไกลที่มีกลิ่นอายความหวานดีต่อใจและได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากบรรดาแฟนๆส่วนเพลงล่าสุดที่เขาเพิ่งปล่อยออกมามีชื่อว่าอย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใคร ซึ่งเต็มที่ด้วยความเศร้าหม่น โดยโอบได้มีส่วนร่วมในการแชร์ไอเดีย สไตล์ สิ่งที่เขารู้สึกและอยากถ่ายทอดออกมา ทั้งใน part ของเนื้อร้องและทำนองอีกด้วยครับ ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทหน้าที่ไหน โอบก็มอบผลงานที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพ มาถึงมือถึงใจผู้ชมและผู้ฟังได้ทุกครั้ง โดยสามารถยอมรับได้อย่างเต็มหัวใจว่า โอบโอบนิธิ คือบุคคลที่น่าชื่นชมในทุกๆด้าน และเต็มเปี่ยมด้วย passion อันแรงกล้าต่อสิ่งที่เขารักจริงๆครับ